เพราะฉะนั้น เราจะสรุปตรงนี้ได้ว่าไงครับ ถ้าเราเอาข้อมูลชุดนี้นะครับมาพลอตลงเป็นกราฟนะครับ นะ ก็จะได้กราฟอยากไปอยากมาแต่ว่าถ้ามองนี้ไม่เข้าใจดูเส้น นะครับ นักเรียนจะเห็นว่าส่วนยอด ส่วนยอดของกราฟที่บอกว่าสูงที่สุดเนี่ย มันจะเป็นธาตุหมู่ไหนครับ หมู่สี่คือคาร์บอนซิลิคอน ใช่ไหมครับ แล้วก็สังเกตนะใครอยู่หมู่สี่บ้างดูนะอันนี้มันจะรวม transition ด้วยนะ มีคาร์บอน มีซิลิคอน แล้วก็เจอร์มาเนียมใช่ไหมครับเจอร์มาเนียม แล้วก็อะไรครับ tin tin คือตัวไหน S S L S B S N อยู่ตรงไหน อยู่นี่นะครับ เพราะเนี่ยนะครับลักษณะแนวโน้มท่านนักเรียนดูในกราฟเนี่ยนะครับจะเห็นว่า ถ้า ถ้าเป็นพวก คือถ้าวิ่งเข้าหาหมู่สี่อ่ะมันจะเพิ่มขึ้นเข้าหาหมู่สี่ใช่ไหมครับ ใช่ไหม แล้วมันจะลดลงจากหมู่สี่ไปพูดพูดง่ายนะครับถ้าให้สรุปก็คือว่า ในกรณีที่เราสรุปกันเมื่อกี้นะครับหมู่สี่เนี่ย หมู่ สี่ เอ เนี่ยเป็นพวกที่มีจุด หลอมเหลวจุดเดือดสูงที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย จากหนึ่ง สองหมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สาม เอ เนี่ย ก็คือมันจะเพิ่มขึ้นเข้าหาหมู่สี่นะครับในทำนองเดียวกันทางพวกอะโลหะเขาก็จะเพิ่มขึ้นเข้าหาหมู่สี่แล้วหมู่สี่จากบนลงล่างมันจะเป็นไงครับ ฮะ เพิ่มขึ้นนะครับ ดูข้อมูลสิครับ เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นหรือลดลง ลดลงลดลงนะครับ ตรงเพิ่มต้องเขียนข้างบนนะขออภัย เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเอางั้นลูกศรมันต้องพุ่งไปหา หมู่ตรงคาร์บอนตัวเดียวใช่ไหมครับ พุ่งก็หาคาร์บอน นะครับ คาร์บอนมากที่สุดนะครับคาร์บอนมากที่สุด น้ำ อันนี้ก็คือแนวโน้มของจุดหลอมเหลวจุดเดือดนะครับ หรือถ้าดูสไลด์นะครับ โลหะจะสูงนะครับตรวจสอบสมมติฐานเมื่อกี้เราสมมติฐานมีสามข้อใช่ไหม โลหะสูงกว่าเพื่อน กึ่งโลหะรองลงมา อะโลหะต่ำสุดถูกกี่อัน ถูกอันเดียวคืออะโลหะต่ำสุด แล้วข้อเท็จจริงปรากฏว่าพวกกึ่งโลหะโดยเฉพาะหมู่สี่เนี่ยสูงมากพวกก้ำกึ่งนะครับสูงมาก แต่โลหะนั้นสูงเฉยๆนะครับ นะ เพราะฉะนั้นค่าขนาดอะตอม ค่า ไอ อี ค่า อี เอ็น ค่า อี เอ ก็จะมีแนวโน้มจากซ้ายไปขวาจากบนลงล่างคล้ายๆกันใช่ไหม แต่จุดหลอมเหลวจุดเดือดนักเรียนต้องเลือก ระหว่างโลหะกับอะโลหะโดยมีกึ่งโลหะคั่นอยู่ แล้วลูกศรเนี่ยมันจะสูงไปที่ หมู่สี่ โดยเฉพาะคาร์บอนใช่ไหมครับ เป็นลักษณะอย่างนั้นนะ พันต่อไปนี้ก็ต้องความรู้ตรงนี้นั้นจะเอาไปใช้ในการ สมมุติฐานในการทดลองในขั้นสูงขึ้นไปนะครับ ถ้าเหตุผลล่ะครับทำไมโลหะ จึงมีจุดหลอมเหลวจุดเดือดสูงเพราะ มันมีแรงยึดเหนี่ยวระหว่าง อะตอมเป็นพันธะโลหะ พวกหมู่สี่นะครับหมู่สี่ให้นึกถึงเพชรนึกถึงแกรไฟต์ นึกถึง ซิลิคอน ซิลิคอนก็คือทรายเม็ดทรายนะครับ พวกนี้ถ้าจะหลอมแล้วเนี่ยทรายทรายเราเอามาหลอมแล้วมันเป็นอะไร เป็นแก้วนะครับเป็นแก้ว ทรายมาหลอมแล้วก็เป็นแก้ว พวกนี้ต้องใช้อุณหภูมิสูงมากๆสูงกว่าเหล็ก เราต้มเหล็กเรายังใช้ความร้อนอยู่หลักร้อยนะครับ ไม่ถึงพันนะครับแต่ถ้าต้มกึ่งโลหะมันจะอยู่หลัก มากกว่าพัน ขึ้นไปนะครับอันนี้ก็ให้ให้เข้าใจอย่างนี้ไปเป็นพื้นฐานมีคำถามไหมครับ ถ้าไม่มีก็พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาเรียนกันต่อนะครับ